เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda Protech Ultra 10W40 Fully Synthetic JASO นะครับ JASO มาตรฐานญี่ปุ่น MA นะครับ เป็นน้ำมันเกรดพรีเมียมนะครับ อันนี้เป็น น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% ของทาง Honda นะครับ ออกมาเพื่อสำหรับรถเก่านะครับ รถเก่าของ Honda นะครับ คือส่วนใหญ่แล้วใช่ไหมออกรถมาเนี่ย Honda ค่า clearance นะครับ เขาจะใช้กันที่เบอร์ 30 นะครับ ตัวท้าย 30 นะครับ ตัวท้ายตรงเนี้ยนะครับสำหรับรถใหม่หรือรถยังไม่เก่าหรือรถยังไม่เครื่องหลวมนะครับ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ 30 กันนะครับ คุณ บางคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วผมจะเปลี่ยน 40 เมื่อไหร่ ก็ถ้า 30 คุณครบระยะถ่ายแล้วมันไม่ได้หายแย่ขนาดนั้นนะครับ คุณก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับถ้าระดับน้ำมันเครื่องคุณไม่ได้หายแบบเยอะ โบ๊ะบะขนาดนั้น คุณก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ มันยังไม่หลวมนะครับ เครื่องยังดีอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ที่ใส่สังเคราะห์แท้ 100%เนี่ย เครื่องจะหลวมน้อยมากนะครับ นอกจาก คุณจะปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งแล้วมันก็จะเสียนะครับ แต่มันก็มีอีกกรณีหนึ่งคือคนที่ใช้งานหนัก ใช้งานหนักก็คือ คุณเดินทางอย่างเงี้ยนะครับ ระยะไกลมากๆ อย่างเช่นออกทริปนะครับ อย่างเช่นจากยะลาไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับ คุณต้องแช่เกียร์ นั้นนานมากๆ โดยที่คุณไม่มีการขึ้นลงเกียร์เลยนะครับ ใช้งานหนักนะครับ ไม่ใช่วิ่งแบบ ทำงานแล้ว วิ่งไปทำงานหรือว่าวิ่ง ไปส่งอาหารนะครับ เป็น เขาเรียกว่าไงอะ พวก Delivery อะพวกนั้นคือมีการขึ้นลงเกียร์บ่อย แล้วก็มีรถติดบ้าง มีการจอดรถบ้างอย่างนั้นคือใช้เยอะนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ อันนั้นก็ใช้ 30 ธรรมดาได้เลยครับ แล้วก็ถึงระยะก็เปลี่ยนถ่ายนะครับ คุณอาจจะวิ่งวันละ 200 โลนะครับ แต่คุณวิ่งส่งอาหารอย่างเงี้ย มันก็รถมันได้พักนะครับ นั่นคือไม่ใช่วิ่งวิ่งหนัก ไม่ใช่วิ่งต่อเนื่องนะครับ นั่นคือวิ่งเยอะนะครับ ต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าวิ่งเยอะกับวิ่งหนักมันต่างกันนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะชอบลากรอบสูงๆตลอดเวลานะครับ รถที่จะต้องลากรอบหรือรถที่ลากรอบสูงๆตลอดเวลา นะครับ หรือกระแทกคันเร่งบึ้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 งหนักๆตลอดเลย นะครับ ก็สามารถใช้เบอร์ 40 ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Honda นะครับ เพราะ Honda มันเริ่มที่ 30 เนาะ การอัปเกรดเนี่ย อัปเกรดได้ไม่เกิน 1 เบอร์นะครับ ไม่ควรเกิน 1 เบอร์นะครับ จะดีที่สุดนะ จะถนอมเครื่องด้วย เพราะว่าถ้าเราอัพสูงมากมันจะหนืดมากเกินไปนะครับทำให้เครื่องมันเสียหายเร็วเนาะ ก็เข้าเรื่องกันดีกว่ามันยาวแล้วผมอธิบาย มันก็เกี่ยวกับ Honda นี่แหละเพราะว่าเขาจะออกแค่เบอร์30กับ40อยู่ในศูนย์นะครับจะมีตัวพิเศษก็คือ 0W30 10W30 10W40 นะครับประมาณนี้นะครับก็มีตัว product ใหม่ตัวเนี้ยก็จะมีตัวสกูตเตอร์เพิ่มมาด้วยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ละกันน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ป3นะครับกรุ๊ป3นี่ เขาจะบอก อยู่ว่าเป็นการปกป้องสังเคราะห์แท้นะครับ 100% อย่างเงี้ยนะครับ เห็นปะเป็นน้ำมันเครื่องเฉพาะของ Honda มีทพเรียบร้อย นะครับแต่ตัวนี้ จะราคาถูกกว่าเบอร์ 10W30 ที่เขามาคู่กันนะครับ มาน้อยมาราคาถูกกว่าเพราะว่าตัวนู้นจะผสมกรุ๊ป4เป็น3+4ตัวนี้จะเป็นแค่กรุ๊ป3นะครับ มันก็จะถูกกว่านะครับแต่มันจะด้อยกว่านิดนึงนะ นิดเดียวไม่เยอะนะครับเพราะว่า PAO เขาก็ไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับพวกนี้เขาไม่ได้ใส่เยอะอยู่แล้วนะครับ การระเหยนะครับก็ปานกลางนะครับมีระเหยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับตัวนี้ก็ใส่ได้ 10,000 12,000 ใส่ได้นะครับ การระเหยปานกลางนะครับ การเข้าเกียร์นะครับก็ปานกลางนะครับก็เข้าได้ปกติไม่ได้ขืนไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ว้าวนะครับก็คือใช้งานได้ ปกติทั่วไปเลยครับไม่ได้รู้สึกแบบกดเกียร์ไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับไม่มีปัญหานี้ถึงจะเป็น MA ก็ตามนะครับไม่ได้มีปัญหานี้เลยนะครับ การระเหย ก็ปกตินะครับทนร้อนก็มันทนอยู่แล้วครับน้ำมันเครื่องสมัยนี้คุณไม่ต้องไปสนใจเรื่องการทนร้อนนะครับมันทนได้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องการระบายความร้อนมันก็ตามหน้าที่รถอะครับมีหม้อน้ำมีลมมีอะไรมันก็ระบายของมันได้อยู่แล้วนะครับ น้ำมันเครื่องขออย่างเดียวขอให้มัน ไม่เสียจนข้นเป็นเมือกหรือว่า หนืดออกมานะครับแบบออกมาแบบหนืดๆเมือกๆนะครับอย่างนั้นคือน้ำมันเครื่อง มันเสียนะครับ แต่ถ้าถ่ายออกมาปุ๊บมันไหลจ๊อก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 อย่างเงี้ยคุณไม่ต้องกลัวครับ อย่างนั้นยังใช้ได้อยู่นะครับยังดีอยู่นะครับเมื่อคุณถ่ายออกมานะ การเข้าเกียร์ไปแล้วการระเหยไปแล้วเนาะ ความลื่นไหลนะครับก็ ลื่นไหลประมาณสัก 5,000 นะครับประมาณสัก 5,000 คือลื่นไหลหมายถึงว่า0 ถึง 5,000 เนี่ยมันยังลื่นเท่ากันอยู่ ในยี่ห้อของตัวมันเองอ่ะในขวดของมัน0 ถึง 5,000 ลื่นนะครับลื่น 100% นะครับแล้วก็ 100% เนี่ยถึง 5,000 นะหลัง 5,000 นะครับหลัง 5,000 เนี่ย มันก็จะ drop ลงเรื่อยๆนะครับแล้วจะมารู้สึกอีกทีนึงที่มัน drop ลงอีกก็คือ 8,000 นะครับ 8,000 มันจะ drop ลงอีกนิดนึง คือมันก็จะ drop ลง 2 ทีเหมือนกับตัวนู้นนะ แต่มันเหมือนมัน drop เร็วกว่านิดนึงอ่ะ ในความรู้สึกผม มัน drop เร็วกว่าตัวนู้นนิดนึง นะ ประมาณ 2,000 โลนะ ก็คือ 5,000 แล้วก็มา 8,000 นะครับ เริ่ม drop นะ หมื่นโลเนี่ย ก็อยู่ได้นะครับ การชะล้างก็ถือว่าดี นะ ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะสีน้ำตาลไปทางเข้มนะครับ ก็คือหมดสภาพใกล้ๆพอดีเลยนะครับ ออกมาก็ไม่ได้เป็นเมือกนะครับ ไม่ได้เป็นเมือกแล้วก็ไม่มีการข้นนะครับ ไม่มีการข้น ไม่มีการเสียนะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ อายุการใช้งานก็ ถ้าขับน้อยก็อยู่ได้ปีนึงนะครับ ถือว่าโอเคนะของเขาอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์นะครับ มันก็โอเคนะครับ ได้ warranty ของศูนย์ด้วยนะครับ ถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ